คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราได้ไปพูดคุยนะคะ กับผู้คนพอประมาณแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้ทราบถึงเรื่องของความกังวลในเรื่องของสุขภาพถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปคุยกับเขาค่ะ ว่าเขามีความกังวลอะไร แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเรื่องของการรักษาระยะห่างเนี่ยยังคงมีความกังวลหรือว่าจะต้องปรับตัวอะไรกันอีกบ้างหรือเปล่า ไปพูดคุยกันค่ะ
กั้นค่ะกั้นฉากทำกรอบหมดทุกอย่างอะค่ะทำตามนโยบาย
ก็ใส่แมสกันมาตลอด
ก็ส่งพนักงานไปตรวจโควิด แล้วก็ให้ใส่ถุงมือในการปฏิบัติงานเนี่ยเราต้องใส่ถุงมือตลอด แล้วก็ใส่แมสตลอด
ก็อย่างเงี้ยป้องกันมากบางทีคนมาบอกให้ไม่ปิดแมสก็จัดระยะห่างผมตั้งโต๊ะนู่นเลยไกลๆถ้ามาใกล้ๆไม่เอามันอยากเข้ามาใกล้คุยกันรู้เรื่องตอนนี้ผมไม่วางพระแล้วก่อนนี้หัวมันชนกันเลยนะ ดูภาพมันจะส่งมาแล้ว หัวชนกัน แต่นี่มาไม่ใส่แมสผมก็ว่านะ
ลูกหลานก็อยู่ครบไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
เรียนออนไลน์ไหมไอ้คนเล็กก็ไม่ได้เรียนออนไลน์มีแต่คนโตเรียนออนไลน์
ของพี่ใช่ไหม
ใช่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะทำไมเรียนไม่รู้เรื่องยังไง
เพราะว่าเขาอะต้องมาช่วยงานที่ร้านด้วยแล้วเขาก็เรียนด้วยบางทีช่วงย้ายร้านอย่างเงี้ยเขาก็ยังเรียนอยู่เขาก็เลยจะฟังไม่ค่อยทัน
อ๋อก็
หรือว่าเขาโตพอสมควร
เขาโตแล้วเขาเข้ามหาลัยเขาใช้ระบบเองได้แล้วครับระบบออนไลน์ครับเด็กเล็กก็ลำบากหน่อยครับใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาค่าเน็ตถ้าเกิดเราไม่มีโทรศัพท์ เนี้ยเราก็ต้องไปซื้อทุกด้านเสียทุกด้านนะคะการเรียนออนไลน์มันไม่ดีเด็กมันไม่เหมือนไปเรียนที่โรงเรียน ใช่ไหมบางทีเด็กไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร
แล้วถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้คือไปอ่านเราก็ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นคือเราจะถามอาจารย์ยังไง ให้แบบเข้าใจ
หลาน เรียนออนไลน์เขาก็บ่นว่าเนี่ยมันจะเรียนทันเหรอจะเรียนทันเหรอเขาก็พูดอย่างนี้
บางทีเราก็เรียนไม่รู้เรื่องสัญญาณเน็ตปัญหาอะไรติดขัดอะค่ะบทเรียนเนี้ยเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่กล้าที่จะแบบเปิดไมค์ถามหรือว่าไม่กล้าที่จะแชทไปหาครูเรียนห้องเรียนมันจะแบบรู้เรื่องกว่าเราไปถามครูแบบตัวต่อตัวได้แล้วก็แบบว่าให้ครูอธิบายได้
ก็ล้างมือบ่อยๆทำอยู่กับอาหารล้างทุกอย่างอะค่ะเป็นคนสะอาดอยู่แล้วค่ะ
เข้าเซเว่นถ้าไม่มีตัวนี้เขาก็ไม่ให้เข้า มันก็อึดอัดนะจริงๆนะต้องป้องกันตัวเองบ้างเจลด้วยแมสด้วย
เขาบอกให้ล้างมือบ่อยๆ จากการสัมผัสก็ใช้เจลแล้วก็ ไว้ให้ลูกค้าได้ใช้บริการเพื่อความมั่นใจในระดับหนึ่งที่เหมือนเป็นมาตรการที่รัฐออกมาค่ะทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองรักษา สุขภาพถ้าเกิดเราไปในพื้นที่เสี่ยงต้อง เก็บตัวเองนิดนึงแล้วก็พยายามเปิดเผยข้อมูลว่าเราไปจุดไหนมาบ้างอะไรเงี้ย เขาจะได้ตามถูกว่าสมมติว่าเราไปอยู่ในจุดที่บุคคลคนนี้ที่เรารู้จักไปมาเราจะได้กักตัวเราจะได้ไม่ไปแพร่ให้กับคนอื่นนะคะ
ทุกคนต้องป้องกันเอาไว้ ไม่ใช่ว่าไป ให้มันระเบียบ ระบาด ใช่ต้องช่วยกันป้องกัน ไอ้บางคนไม่ยอมใส่หน้ากากแล้วออกมาเลยมี
แล้วเจกทำไงอ่ะ
มีทาอะไรอ่ะเยาวราชก็มีนี่ ไม่ยอมใส่
แล้วเจกต้องมาใส่หน้ากากต้องมามีเจลแอลกอฮอล์เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาบังคับให้เอามาวางไว้หรือเราวางเอง
เราวางเองอ่ะ
หรอเราก็ป้องกันของเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะกลับบ้านอย่างนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำรีบอาบน้ำนะคะเจลนี่ก็ที่บ้านที่รถมีนะคะอย่าประมาทนะคะ
เราก็ต้องใส่หน้ากาก ตลอดเวลา แล้วลูกค้าก็ต้องใส่หน้ากากทุกคนก็กลัว ถ้าเกิดเขาไม่ใส่แมสเราก็เขาก็ต้องห่างกับคนอื่นต้องรอแบบว่าเราขายคนที่ใส่แมสไปก่อน
เคยค่ะจะส่วนมากจะเป็นแบบวัยรุ่นมากกว่าค่ะเราไม่ป้องกันตัวเองเราก็เว้นระยะห่างเพราะว่า เขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วหนูก็จะขึ้นไปขายข้างบนมันก็จะห่างกันอยู่ค่ะแต่ส่วนมากเขาจะรู้ตัวเขาก็จะรอให้คนอื่นที่เขาใส่แมสออกไปก่อนซื้อเสร็จก่อนแล้วเขาให้มาซื้อทีหลัง
ก็ให้เขาวัดอุณหภูมิครับผมแล้วก็ล้างเจลล้างมือก่อนด้วยเจล
จับเงินใส่ฉันก็เลยกดฉันกดหมดอะไม่ต้องกลัว จริงนะฉันกดหมดเพราะอะไรรู้ไหมเรากลัวถ้าเราเป็นคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นทั้งบ้านแล้วไม่ใช่ว่าเป็นแค่ทั้งบ้านอย่างเดียวนะเศรษฐกิจเนี่ยจะโดนหมดทุกคนเลยในละแวกเราเนี่ยถูกไหมถึงแม้กับเราเป็นบ้านหนึ่งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ต้องโดนหมดเราอย่าทำให้ตัวเราเป็นแบบจุดเริ่มต้นให้เขาเดือดร้อน
ดีครับก็โอเคชินแล้วครับก็ชินแล้วครับ
เนาะ
ครับ
คือเราก็เริ่มใส่หน้ากากมาตั้งแต่แรกๆที่เขาให้ใส่เลย
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสองเนี่ยครับ
โดยรวมก็อาจจะทำให้แบบ ผู้คนอ่ะแบบรู้สึกว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่เงี้ยเศรษฐกิจมันก็ ไม่ค่อยดี มันไม่โตแล้วมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบอึดอัดมากขึ้น
ไม่แบบมันจะต้องมีวันจบ
แต่ถ้าสมมติว่ามันยังอยู่ไปแบบยาวนานแบบปี2ปีก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็
คือตอนนี้ชินไปแล้วอ่ะคือวันไหนถ้าไม่ใส่อย่างนี้เราก็มันเหมือนอันขาดอะไรไปสักอย่าง
ไม่ชอบวิธีการแบบนี้เลยเรา แต่จริงๆแล้วนะเราภาวนาว่าให้เขาอะ หายไปเถอะหยุดไปเถอะทุกคนนะช่วยกันดูแลตรงนี้นะร่วมด้วยช่วยกันว่าเนี่ย ต่างคนต่างดูแลความสะอาดเรียบร้อยใช่ไหมฮะต้องช่วยกันนะ
ก็คิดว่าน่าจะต้องใช้มาตรการอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งเราอยู่กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าเขาจะมาทางไหนอะค่ะมีสิทธิ์กลับได้ตลอดเวลานะคะมันการแพร่เชื้อจากคนอยู่แล้วอะค่ะจากสัมผัสจากน้ำลายจากนู่นนี่นั่นค่ะ
จริงๆมันก็ save ตัวเองดีนะป้องกัน
อย่างเรื่องแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยคือพี่แบบเอามาตั้งเองหรือว่ามันเป็น
เอามาตั้งเอง
หรือว่ามันเป็นแบบ
เอามาตั้งให้ลูกค้าเองค่ะ
ต้องมาตั้งเองให้ลูกค้าเองใช่ไหม
เพราะว่าเราเองเราก็ต้องใช้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้
ก็ต้องดูแลไปก่อนนะคะ ค่ะมันยังไม่หมดไปง่ายหรอกดูแล้วอ่ะมันเกิดได้ตลอดเวลาแหละ
ด้วยสถานการณ์ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมเมื่อต้องอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะโดยการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า Social Distancing ซึ่งเป็นการเว้นระยะห่างที่ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยเท่านั้นแต่เป็นการคิดถึงสังคมส่วนรวมด้วยการเว้นระยะห่างออกมาเพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัยและก็สบายใจด้วยค่ะ